นะคะทุกคนวันนี้เราจะพามาแกล้งหมากัน <laughs> เราติดรถมอไซค์แห้ง เอาขาดังอันขาตั้งขึ้นนะ อันข้างล่างแหมมันบ่ทันได้ขึ้นเลย <laughs> เราติดรถแห้ง <laughs>
เฮ้ย บ่ให้ไปเฮ้ยเฮ้ย
เอามันขึ้นน้ำแน่
มาครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับครับก่อนมาสั่นบ่ได้ไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยู่นะโอ้ยอยากขึ้นรถมานี่มาหาแม่หนูไม่ขึ้นหรอก เดี๋ยวให้ฟังให้ฟัง
ไปแล้วครับ
ไปเลยบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เฮ้ยทางอ้อมมานะครับ
คุณนะโอ้โอ้น้องเล่นตาม ระวังน้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาแล้วครับ ปิดกล้อง